หลายๆคนคงรู้จักจังหวัดนครราชสีมา ในฐานะเมืองใหญ่อันดับต้นๆของประเทศ อีกทั้งยังมีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติ และยังมีเขื่อนน้อยใหญ่ต่างๆอีกมากมาย การเดินทางไปยังที่หมายกับเส้นทางไปยัง BM CAMPING สถานที่สำหรับพักผ่อนที่ติดกับเขื่อนมูลบน อำเภอครบุรี จังหวัดนครราชสีมา ในการเดินทางครั้งนี้ ผมใช้รถจักรยานยนต์มุ่งหน้าไปทางโรงงานน้ำตาลครบุรี โดยเส้นทางบางช่วงก็จะเป็นถนนคอนกรีต แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะพบกับถนนลูกรัง แถมด้วยดินทรายที่ทำให้รถของผมมีอาการสั่นเหมือนเจ้าเข้า
อันนี้จะเป็นเส้นทางหลังโรงงานน้ำตาลนะครับ ก็จะมีแต่ป่าอ้อยเลย นะครับ โอเค ไปทางสำนักสงฆ์ภูประดูนะครับเนี่ยป้าย
ผมเดินทางมาถึงครึ่งทาง จนต้องจอดถามร้านค้าข้างทาง เพื่อความแน่ใจว่าเรามาถูกทางแล้ว
พี่ครับ BM CAMPING ไปทางไหนครับ ทางนี้เลยใช่ไหมครับ ไปไกลไหมครับ
บ่ ไกลมันก็ไม่ไกลทางมันยาก
ทางยาก อ๋อ
ไปได้หนูดีดอก
ครับผม ขอบคุณครับ นะครับ เราเลี้ยวขวาตรงนี้นะ
ผมเพิ่งรู้ว่าการเริ่มต้นเดินทางจริงๆ มันอยู่ตรงนี้นี่เอง ที่เข้าสู่เขตป่าจริงๆ เส้นทางก็เต็มไปด้วยดินทราย พร้อมที่จะทำให้รถของผมเสียการทรงตัวทุกขณะที่ผ่านเส้นทางนี้ ผมได้จอดรถพักที่จุดสกัดไฟป่าซับสะเดา และได้พูดคุยกับลุงเชียน ผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลพื้นป่าแห่งนี้
ลุงทำหน้าที่อะไรบ้างที่มาอยู่ตรงนี้
ก็หน้าที่ป้องกันไฟแล้วก็คอย ถางรุ่นต้นไม้
อยู่กันกี่คนครับตรงนี้
ก็ว่าที่6 คนเนาะปีนี้แต่ ยังไม่มากันเลยนี่อยู่3 คนอยู่เลยนี่
3 คน คือนอนค้างกันที่นี่เลยใช่ไหมครับ
นอนนี่เลย
มีช้างป่าไหมเธอ
มีหรือเว้ย
มันลงมาจากทางไหน
ลงทุกวันด้วยนี่
เส้นทางไหนที่มันจะผ่านครับ
มาทุกวัน เนี่ยเส้นเนี่ย
เส้นนี้เหรอครับ
แล้วเส้นที่จะไปถึงจะเป็นมันจะเป็น3-4 แยกอยู่ นั่นแหละเขาจะผ่านตรงนั้นแหละ
ประมาณกี่โมงครับเขาจะผ่าน
บางทีก็6 โมงเช้าก็มาบางที6 โมงเย็นก็มา
อ๋อประมาณกี่ตัวครับที่ลุงเจอ
โอ้มัน นับไม่ ได้เนาะ ยังประมาณเอาก็ประมาณ50-60
เอา10 ตัวเลยนะ มาแบบเป็นโค้งหนึ่งเลยนี่
ก็เอาเป็นโค้งมาเลย
โอ้ ได้ครับขออนุญาตครับเอ๊ะขออนุญาตครับเดี๋ยวมาเล่นด้วยใหม่ครับ ครับ อ้าว BM CAMPING ในฝั่งนี้ โอเคเราไปตามป้ายนะครับ ออกขวามานะ เฮ้ย
พอขับมาได้สักระยะหนึ่งก็เกิดปัญหาในความสับสนเส้นทาง ว่าจะเลี้ยวเข้าไปในหมู่บ้านหรือแยกไปอีกทางดี
ใช่เข้าทางนี้หรือเปล่า หรือว่าไปทางนี้ขวางงนะครับ
ผมจึงตัดสินใจเข้าไปสอบถามเส้นทางกับยาย ที่กำลังเพลิดเพลินกับขนมที่อยู่ในมือ
ขายอะไร
ยายสวัสดีครับ ยายผมจะไป BM CAMPING ไปทางไหน
ไปทางไหน
ไอ้ BM CAMPING ที่เขาทำสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ครับ
ท่องเที่ยว
ครับผม ที่เขาทำ
รีสอร์ท
รีสอร์ทใช่
นี่ไปนี่จ้ะ
เส้นนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับได้อะไรกินครับนั่น
ขนมจ้ะ
ขนม เป็นไงอยู่สบายดีเนาะครับยาย
จ้ะสบายดี
สบายดีเนาะ
จ้ะ
ครับสวัสดีปีใหม่ด้วยครับยายครับครับ
หลัง
พอออกจากการสนทนากับยายได้ไม่นาน เหมือนว่าผมกับดินทรายจะเป็นเพื่อนรักกันมาก เพราะไม่ว่าจะขี่ไปทางไหนก็เจอกันทุกครั้ง แต่ในครั้งนี้เพื่อนทรายของผมมีความหนามากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ทำให้รถของผมเคลื่อนที่ไปได้อย่างช้าๆ ไม่ต่างกับเต่าเลย
ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าระยะทางนะครับเหลืออีกประมาณ กี่กิโลนะครับ นู่นครับสวยมากเลยภูเขานะครับ โอ้ดูทางครับทุลักทุเลมาก แบบเป็นดินทรายนะครับเป็นดินทรายแล้วก็ลื่นนะครับ เจ้าเว็บนะครับก็สายอึดมากเลยนะครับ ต้องพาไปให้ถึงจุดหมายครับ โอเคครับเดินทางต่อครับ น่าจะถึงแล้วนะ โอ้โห ดูเส้นทางแล้วก็ระยะทางที่เราเดินมาแบบโอ้โห หนักหนักเหมือนกันนะครับ ว้าว
ในที่สุดผมก็มาถึงจุดหมายปลายทาง นั่นคือ BM Camping และก็ได้พบกับผู้คนที่มาก่อนหน้านี้ และมีลุงใจดียืนต้อนรับอยู่ ถ้ามองผิวเผินก็เหมือนกับคนดูแลสวนทั่วๆไป แต่ที่ไหนได้ลุงบิน แกคือผู้ก่อตั้ง BM Camping แห่งนี้นี่เอง
สุดยอดครับ แล้วผมต้องติดต่อตรงไหนก่อนครับพี่
นู่นเลยร้านกาแฟครับ
อ๋อได้ครับขอบคุณครับ โอ้มาถึงแล้วแบบ เยี่ยมเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มากางเต็นท์นะครับพี่
อ๋อที่จะวาบอกป้ายใช่ไหม
ครับผมใช่ครับใช่
หนูมีเต็นท์มาเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
200ลูก
200เนาะ เราสามารถเลือกที่กางเต็นท์ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับหนูเลือกเลยลูก
เนาะ
ถ้าหนูอยู่บนเนินก็นู่นน่ะสูงสุดสวยสุดลานสามอะลูก
หลังจากได้ติดต่อที่กางเต็นท์แล้ว ผมก็ได้สะดุดกับแคร่ไม้ไผ่ที่อยู่สูงจากลานกางเต็นท์อื่นๆ ซึ่งสามารถมองเห็นวิวเขื่อนมูลบน และยอดเขาจอมทองที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างชัดเจน ป้าแหม่มได้เล่าว่าได้ซื้อที่ดินแห่งนี้และอยากทำไร่ แต่ที่นี่มีหินเยอะก็ได้แต่ลงทุเรียนกับลูกพลับ
ซื้อและอยากจะทำไร่เองอะค่ะปลูกอันนี้พอมาดูแล้วหินมันเยอะ ก็ได้แต่ลงทุเรียนกับพลับ จีนนะ อันนี้ลูกสาวบอกว่าแม่ ทำแคมป์ดีฝ่าไหมเพราะว่ามันมีแต่หินเราทำอะไรไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้คิดว่าจะเปิดไงคิดว่าจะอยู่กันเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าธรรมชาติมันสวยมาก พอดีกำนันอรยา ท่านข้ามมาเห็นเข้า ถ้าถามว่าพี่แหม่มเปิดไหม <laughs> กำนันจะเปิดเหรอมันจะดังไปไหมกำนันคงไม่เป็นไรหรอกเราแค่ธรรมชาติเราไม่ได้ทำลายอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ อ่ะหรือว่ากำนันอยากเปิดก็เปิดก็เพิ่งเปิดได้แค่เดือนเดียวเองอะ แต่พี่ทำพวกนี้มา3 เดือน
ครับ
3-4 เดือนนี้ แต่ว่าพี่ไม่ได้รับมากรับแค่อันเนี้ย ประมาณเนี้ยค่ะ เราอยากได้เป็นส่วนตัวมากกว่า เราจะดูแลกันแล้วก็ให้ชาวบ้านแถวนี้ก็มีรายได้ เรือข้ามฟากก็เป็นของชาวบ้าน
อืม
ทางรถก็ดีค่ะแต่ลำบากนิดหน่อย <laughs> นะแต่ถ้า
คือการเดินทางนี่สอง
สองทางค่ะระหว่างทางรถกับทางเรือ
สองทาง
แต่ถ้าให้ถามว่าสะดวกไหมพี่ชอบทางเรือเพราะมันได้บรรยากาศกว่าถูกไหม
ใช่ครับ
เมื่อวานอย่างที่คุณไปคุณว่าดีไหมทางเรือ
โอ้โห สุดยอดครับ
ฟิลนะ
ได้ feel มากครับ
แล้วพี่ก็มีแพก็คือถ้าจะนั่งแพก็เนี่ยก็ให้เรือเขาลากเอาเป็นธรรมชาตินะ
สถานที่ทำให้เราได้มาเจอกัน ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เราก็ควรดูแลรักษาสถานที่แห่งนั้น คงสภาพเดิมให้ได้มากที่สุด หรือท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ และรักษาความรู้สึกของผู้มาเยือนให้ดีที่สุด เวลาแห่งการพักผ่อนอันแสนสั้นก็มาถึง ผมก็ต้องขอลาลุงบิน ป้าแหม่ม เพื่อกลับไปทำหน้าที่ของตนเอง และจะไม่ขอกลับไปตัวเปล่า แต่จะขอนำเรื่องราวกลับไปบอกกับผู้คนที่ต้องการค้นหาความสงบสุข และเป็นธรรมชาติที่นั่นคือ BM Camping